สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับบาส makmee นะครับผมแล้วก็ทีมงาน makmee all car Service ของเรานะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวอีกแล้วนะครับผมเป็นรุ่นนี้เลยนะครับผม คันนี้งามๆเลยนะครับผมเป็นรุ่น Toyota Vigo Champ นะครับผมเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับเป็นรุ่น Smart Cab นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับสีดำคันนี้เลยนะครับตัวนี้ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับอ่าตัวนี้กระจังหน้าก็จะเป็นแบบทรงแชมป์นะครับรุ่นแชมป์รุ่นแชมป์ก็คือแชมป์ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะครับผม อ่าตัวนี้ทำไมถึงเป็นแชมป์นะครับผมเพราะว่าได้รับความนิยมนะครับรุ่นนี้ ประหยัดแรงนะครับผม แล้วก็อำนวยความสะดวก ได้อย่างครบครันนะครับผม คันนี้นะครับล้อแม็กสวยๆเลยนะครับคันนี้ขอบสิบหกนะครับผม อ่า ดอกยางก็ยังเหลือนะครับใช้ได้เป็นปีนะครับคันนี้อ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับผม กระจกมองข้างนะครับเป็นสีโครเมียมนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างครับ ก็คือคันข้างหน้านะครับที่สวนเรามาเนี่ยมองเห็นไฟเลี้ยวได้อย่างชัดเจนนะครับช่วยเพิ่มความปลอดภัยนะครับผมในการขับขี่นะครับ อ่าคันนี้ มาเลยสวยๆเลยนะครับกระบะคือกว้างมากนะครับผมสามารถขนของได้เยอะมากนะครับผมจะขนของขายตลาดนัดขนผลไม้ขนได้ทุกอย่างนะครับคันนี้ อ่าตัวนี้ก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะครับเพิ่มความปลอดภัยไม่ยิ่งขึ้นนะครับ <coughs> แล้วก็มาดู ด้านในคันนี้นะครับ อ่ะ คันนี้นะครับผม รุ่น Smart Cab นะครับถามว่ามัน smart ยังไงนะครับตอนนี้ก็คือเป็น cab เปิดได้นะครับผมแล้วก็คันนี้พิเศษยังไงนะครับผมก็คือเปิดได้กว้างกว่าชาวบ้านเขาเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ กว้างมากนะครับ เป็นเก้าสิบองศาเลยนะครับตัวนี้ถือว่ากว้างมาก แล้วก็จะมีมือเปิดจากด้านในนะครับสามารถเปิดจากด้านในได้ด้วยนะครับไม่ต้องให้คนอื่นเนี่ยมาเปิดให้เลย เปิดเองขึ้นเองนะครับคันนี้เดี๋ยวผมลองนั่งดูนะครับ โอ้เหลือๆนะครับคันนี้ ถือว่านั่งสบายนะครับปิดเอง ไหนอะ <laughs> ก็ยัง กว้างนะครับคันนี้ด้านหลังกว้างมากนะครับ โหนอนได้เลยสบายนะครับอันนี้ อันนี้ก็เพดานก็ยังเหลือเยอะนะครับผมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ก็เหลือเฟือนะครับนั่งข้างหลังเนี่ยสองสามคนได้สบายเลยนะครับ อ่าตัวนี้ถ้าจะลงเนี่ยเปิดเองได้เลย นี่เดี๋ยวเบียร์ถ่ายตรงนี้ นี่เปิด นิ้วเดียวนะครับปึ๊บ เปิดลง อ่า ประตูก็ยังแน่นๆเลยนะครับอ่าแล้วก็ด้านนี้นะครับกระจกมองกระจกข้างนะครับผมเป็น ไฟฟ้าทั้งสองบานนะครับผมอ่าฝั่งคนขับเป็นออโต้นะครับผม อ่าตอนนี้ล็อกปลดล็อกแบบไฟฟ้าหมดเลยนะครับ แล้วก็ ด้านนี้นะครับกระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ อ่าตอนนี้ อ่าเดี๋ยวถ่ายนี้นะ อ่า ปรับไฟฟ้านะครับตัวนี้เป็นพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับ องศาก็ปรับไฟฟ้าหมดเลยนะครับผม ใช้งานง่ายมากนะครับ โอเคตรงนี้ก็มีที่เก็บแก้ว โตโยต้าเนี่ยเป็นที่รู้กันเลยที่วางแก้วเยอะมากนะครับผมแล้วก็แอร์เย็นมากนะครับ อ่าพวงมาลัยก็เป็นแบบ power นะครับตัวนี้ อ่าตอนนี้อยากโชว์มากเลยอันนี้ ดู รถแปดปีนะครับเลขไมล์ เก้าหมื่นห้าพัน นะครับผมน้อยมากเฉลี่ยปีละหมื่นนิดๆเองนะครับ ถือว่าใช้น้อยมากนะครับแทบไม่ได้ขับไปไหนเลย จอดอยู่บ้านนะครับแทบไม่ได้ออกต่างจังหวัดนะครับคันนี้ อ่าเดี๋ยวมาฝั่งนี้เลย
ด้านบน นี่นะครับด้านบนก็มีไฟ ไฟ
อันนี้ที่เก็บแว่นนะครับมีหมดเลย อ่ากระจกปรับ ลดแสงมีหมดนะครับตัวนี้ นาฬิกาเครื่องเสียงนะครับ อ่า เอฟ เอ็ม แล้วก็ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับผม อ่าตัวนี้ช่องต่อจะอยู่ด้านล่างนะครับผม ลงมาด้านล่างนะครับตัวนี้จะมี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับผมแล้วก็จะมีช่องจ่ายไฟนะครับช่องสองช่องนะครับผมสิบสอง โวลต์นะครับอ่า ปึ๊บ มีไล่ฝ้าหลังด้วยนะครับคันนี้ โอเค แอร์เป็นแบบปรับระดับนะครับผม แล้วก็มีทิศทางลมลมด้วยนะครับผมอ่ามีแอร์ลงด้านเท้าด้วยนะครับ ช่องเก็บของเยอะแยะไปหมดนะครับตรงคอนโซลฝั่งนี้ก็จะมีช่องเก็บของนะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีเก็บช่องด้านล่างอีกนะครับผม ไว้เยอะเลยคอนโซลกลางก็มีที่เก็บของวางแก้วนะครับผม กล่องตรงกลางก็เก็บของได้เยอะนะครับ คันนี้เลยนะครับเกียร์ธรรมดาห้า speed นะครับผมเดี๋ยวจะลองเข้าเกียร์ให้ดูนะครับ ตัวนี้ โอ้เข้าเกียร์ง่ายมากนะครับผม อ่าใช้นิ้วสองนิ้ว เขี่ยก็ไปแล้วนะครับคันนี้ปึ๊บ นี่นิ้วเดียวก็ได้นะครับ อ่าถือว่าเข้าเกียร์ง่ายนะครับคันนี้ Vigo Champ นะครับ smart Cab ปี สองพันสิบสอง นะครับราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผมอ่าส่งเริ่มต้นเพียง เจ็ดพัน บาทต่อเดือนนะครับอ่าถือว่าคุ้มมากนะครับคันนี้ รถแปดปีวิ่งน้อยมากนะครับอ่าสวยงามเลยคันนี้ แรงประหยัดนะครับผม Vigo Champ คันนี้เลยนะครับ คุ้มค่านะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ เปิดอ่าตอนนี้เครื่องยนต์ ตัวนี้จะมีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับช่วยระบายระบายความร้อนเข้าห้องเครื่องเนี่ยให้เครื่องยนต์เนี่ยเผาไหม้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับแรงยิ่งขึ้นประหยัดยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้อ่าได้ทั้งแรงได้ทั้งประหยัดเลยนะครับ Vigo Champ การันตีด้วยยอดขายนะครับอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ คันนี้เลยนะครับแล้วก็ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมนะครับคันนี้ไม่มีชนหนักนะครับไม่เคยมีทำสีนะครับอ่าโครงสร้างนะครับยังเดิมๆอยู่เลยนะครับจากโรงงานนะครับตัวนี้ไม่มีถอดอะไหล่ทำสีสักชิ้นเลยนะครับเป็นอะไหล่เดิมจากโรงงานแท้นะครับคานหน้าเนี่ยไม่มีชนนะครับผมอ่าเป็นอะไหล่เดิมๆนะครับจากโรงงานเลยนะครับ สวยงามถือว่าสวยมากนะครับคันนี้ อ่า เรียบร้อยสติ๊กเกอร์ก็ยังอยู่เลยนะครับตัวนี้สติ๊กเกอร์ครบ ถือว่าสวยงามมาก อ่าเดี๋ยวดูภายนอกกันอีกรอบนะครับ โปรโมชั่นคันนี้นะครับผม ซื้อรถกับร้านเรานะครับผม ซื้อวันนี้นะครับผ่อนอีกทีปีหน้านะครับผมอ่าสามารถเอาเงินไปใช้ในปีใหม่ได้สบายเลยครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผมฟรีค่าจัดสัญญาฟรีค่าโอนนะครับผมฟรีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนของเหลวนะครับอ่าตัวนี้ เรารับประกันให้เลยนะครับเครื่องยนต์กล่อง อี ซี ยู เกียร์นะครับรับประกันให้หกเดือนนะครับผมอ่ามีปัญหาเข้ามาได้เลยนะครับแต่รับรองครับไม่มีปัญหาครับผม แล้วก็จะมีฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผมใช้ได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมน้ำมันหมดรถเสียแบตหมดนะครับลืมกุญแจนะครับผมอ่า ลูกค้าสามารถสบายใจได้เลย ขับไปได้ทั่วไทยนะครับผมมีบริการนี้อยู่นะครับแล้วก็ของเราจะมีสถานตรวจสภาพนะครับผม สามารถนำรถเข้ามาตรวจสภาพตลอเนี่ย ฟรีตลอดอายุการใช้งานเลยนะครับผมอ่าคันนี้เลย อ่าแอบดูภาษีนิดนึงภาษีคันนี้ ต่อให้ถึงปีหน้าเลยปีหกสี่ นะครับ อ่า โปรโมชั่นอีกอย่างหนึ่งของร้านเรานะครับผมถ้าภาษีเนี่ยยังไม่หมด ยังไม่หมดอาจะหมดภายในสามเดือนเนี่ยเราต่อให้อีกปีหนึ่งเลยนะครับให้ครบปีหน้าเลยนะครับ ย้ำราคาอีกครั้งนะครับคันนี้ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมผ่อนเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับผม อ่ากับ รุ่น Toyota Vigo Smart Cab สีดำคันนี้นะครับปี สองพันสิบสอง นะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ ใครสนใจก็เข้ามาทดลองขับเข้ามาชมกันได้นะครับผม อ่าคันนี้ ต้องบอกว่าสวยๆเลยเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับติดตามเพจของเราด้วยนะครับใครมาไม่ถูกเนี่ย จำง่ายๆเลยตรงข้ามปั๊มบางจากโคกช้างนะครับผม อ่าร้านเราจะอยู่ตรง ถ้ามาจากในเมืองนะครับผม เลยโลตัสโคกช้างเข้ามาข้าม ข้ามแยกโคกช้างมานะครับผม แล้วก็ไปยูเทิร์นตรงหน้าอินเด็กนะครับผมกลับมานะครับผมจะอยู่ตรงข้ามปั๊มบางจากนะครับถ้ามาจากแยกอินโดจีนนะครับตรงมาเรื่อยๆเข้าเมืองนะครับผ่านอินเด็กมา เลยศูนย์เบนซ์เข้ามาจะเจอ ศาลพระภูมินะครับผมเห็นศาลพระภูมิเยอะๆเนี่ยชะลอไฟเลี้ยวได้เลยนะครับแล้วก็จะเจอร้านของเรานะครับผมอ่าจะมีทีมงานเราคอยบริการนะครับ อ่าวันนี้ก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับผมใครสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่เทปหน้านะครับผมว่าผมเนี่ยจะมารีวิวคันไหนนะครับสวยแค่ไหน แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ